ขอนักเรียนไทยมุสลิมมีความสงบพุทธศีลและเมตตาตามข้าพเจ้าสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตัวรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยอันตราย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นเถิด
ชาติไทยให้แผ่นดินถิ่นกำเนิดศาสนาก่อเกิดความดีงามในจิตใจ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมที่ยิ่งใหญ่ ธงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย นักเรียนทั้งหมดแต่งตัวเคารพธงชาติ
ของบรรพบุรุษไทย
ขอนักเรียนไทยมุสลิมทั้งหมดในความสงบ นักเรียนพุทธศาสนิกชนร่วมพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอให้นักเรียนไทยพุทธทุกคนอยู่ในความสงบ มุสลิมทุกคนยกมืออ่านดุอา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน
ขอให้ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามพระพุทธเจ้าเราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอน ของบิดามารดา และครูบาอาจารย์
ขอนักเรียนทุกคนกล่าวคำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามข้าพเจ้า เด็กต้องเรียนความรู้ อบรมความดี ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อม แต่เยาว์วัย จึงจะมีความสุขความเจริญ ได้ทั้งในวันนี้ และวันข้างหน้า
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนสุจริตตามข้าพเจ้า 1เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริต ทุกรูปแบบ 2เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน 3เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน
สวัสดีครับวันนี้กับผมสภานักเรียนมีหน้าที่มาประชาสัมพันธ์ให้ผู้นักเรียนเพียงหนึ่งเรื่องคือช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขอให้คนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์การ ม่วงขาวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน หากจากไปอยู่หนแห่งใดไกลห่างจะอยู่ไหนหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคีจะอยู่ไหนหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคี ร่มพิกุลยังทุกภาพติดตรังเตือนฤดีรายรอบขอบเขตนี้ซึ้งตรึงชีวิตติดตาเตือนใจ พิกุลละมุนรื่นรมชื่นชมครั้นเคยชิดไกล บ้านโกโลกเรานี้ที่รวมใจกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในฤทัยเรามีรันการกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในฤทัยเรามีรันการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการสวัสดีค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรและผู้ปกครองที่รับชมทางบ้านทุกท่านค่ะวันนี้พบกับรายการพบกันยามเช้านะคะประจำวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ะวันนี้พบกับครูอติกาธารสกุลจากสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะฝากนักเรียนนะคะเพียง2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกคือเรื่องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะช่วงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเที่ยงนะคะสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนจัดนะคะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการเล่นการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าการเล่นกลางแจ้ง ดีที่สุดนะคะ และอีกเช่นกันค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝนแล้วนะคะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเตรียมอุปกรณ์กันฝนให้เรียบร้อยด้วยนะคะและเรื่องที่2ค่ะก็คือเรื่องอาหารกลางวันนะคะอาหารกลางวันที่นักเรียนจะได้รับประทานในวันนี้นะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะขนมหวานก็คือ ข้าวเหนียวดำต้มกะทิค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะอาหารกลางวันที่นักเรียนจะได้รับประทานในวันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ และขนมหวานที่นักเรียนจะได้รับประทานในวันนี้คือข้าวเหนียวดำต้มกะทิค่ะ ค่ะคุณครูก็มีเรื่องเพียงเท่านี้นะคะอย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนนะคะลูกวันนี้เรามีรายการพิเศษนะคะ เตรียมรับชมรับฟังนะคะหลังจากนี้สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกทุกท่านเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับผู้ปกครองนะครับที่กำลังดูทาง Facebook นะครับหรือ YouTube Live ของโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้บริหารพบปะชาวม่วงขาวนะครับพบกับรองเซนะครับมะนาเซฮะยิดาโอนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องที่อยากจะแจ้งให้กับเด็กนักเรียนนะครับดังนี้นะครับเรื่องที่1ก็คือ วันสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2ของการเรียนแล้วนะครับขอให้ ลูกๆนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ ดูผลการเรียนของเทอมที่1นะครับก็มาพัฒนาให้ดีขึ้นไปนะครับสำหรับเทอมที่2ใครที่มีคะแนนน้อยนะครับก็พยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อไปนะฮะก็ ขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กดีของคุณครูของเพื่อนๆนะครับรวมถึงของผู้ปกครองที่บ้านด้วยนะครับนะขอให้เป็นเด็กดีนะครับเด็กดีคือทำอะไรก็ได้นะครับเช่นเก็บกวาดขยะนะครับจัดโต๊ะในห้องให้เรียบร้อยนะครับเจอครูก็สวัสดีนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กดีแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีตลอดไปนะครับต่อไปก็คือเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดนะครับในห้องเรียนของเราก็ อยากให้ลูกๆนักเรียนทุกคนจัดโต๊ะนะครับจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดูแลความสะอาดมีขยะก็ไปทิ้งนะครับหรือเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับรองเท้าหน้าห้องก็จัดวางให้เป็นระเบียบด้วยนะครับเพื่อให้ห้องเรียนของเราน่าอยู่น่าเรียนมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะฮะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะวันนี้ก็ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่นะครับขอให้นักเรียนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยการดูแลสุขภาพก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ว่าให้พกร่มนะพกร่มพกเสื้อกันฝนมาโรงเรียนด้วยก็ดีนะครับเพื่อให้เราไม่โดนฝนนะครับเมื่อโดนฝนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะไม่สบายอีกนะครับก็ส่งผลต่อการเรียนนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ 15 พฤศจิกายน 2568 นะฮะก็จะมีตัวแทนลูกนักเรียนของเรานะครับไปแข่งขันสารานุกรมนะครับก็ขอให้ลูกนักเรียนที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนเนี่ย ทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่แล้วก็เพื่อนๆนะครับก็ช่วยๆกันส่งกำลังใจให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเรื่องฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูราฮยูมูซอนะคะ วันนี้คุณครูก็มาจากฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณครูก็จะมีผู้สมัครสภานักเรียนนะคะ มาแนะนำให้กับเด็กๆได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็มี สมาชิกสภานักเรียนหมายเลข1จนถึงหมายเลข10นะคะ จะเป็นใครนั้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ขอให้เด็กๆนั่งตัวตรงๆนะคะพร้อมที่จะรับฟังว่าพี่ๆคนไหนเบอร์ไหนบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะขอเชิญหมายเลข1ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัชริดา บรรดุลหนูสมัครเป็นประธานเบอร์ สภาเบอร์1ค่ะ นโยบายของหนูคือ เรียนรู้คู่คุณธรรมนำวินัยสู่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษกรมาสุข ผมเป็นผู้สมัครสภานักเรียนเบอร์3นโยบายของผมคือ เรียนดีกีฬาเด่นรู้เห็นเช่นคุณธรรมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวาริสตาเลมันครับ สโลแกนของผมคือ ทำดีคิดดีพูดดีเป็นคนดีสู่อนาคตที่สดใสครับ ฝากเบอร์4ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ตรงแก้วครับ สมัครเป็นสภานักเรียนเบอร์5ครับ สโลแกนของผมก็คือเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิสลีพุทธิพัฒนพงศ์ผู้สมัครสภาเบอร์ 6 สโลแกนของหนูคือ สภาไม่หลับพร้อมขยับทุกไอเดียคิดเพื่อทุกคนทำเพื่อโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสลาพรหอมรหัส อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หนูสมัครสภาเบอร์ 7 ค่ะ สโลแกนของหนูคือ เด็กเจนอัลฟากล้าที่จะลองพร้อมที่จะรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาแซ่งสมัครเป็นสภานักเรียนเบอร์ 8 สโลแกนคือการเรียนดีกิจกรรมเด่นกีฬาดัง อย่าลืมเลือกเบอร์ 8 กันด้วยนะคะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมสภานักเรียนเบอร์ 9 ครับ ชื่อเด็กชายพลีศักดิ์การดาครับ นโยบายของผมคือเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลนิสนิทชาติ สโลแกนของหนูคือเดิน โรงเรียนกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เดินเซไปเมกาหยิบปากกามากาเบอร์ 10 ฝากเลือกเบอร์ 10 กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ผู้สมัครสภานักเรียนประจำปี 2569 ทั้งหมายเลข 1 จนถึงหมายเลข 10 นะคะก็ถ้ายังไง ถ้าเด็กๆเจอพี่ๆกำลังหาเสียงอยู่ตาม ทั่วโรงเรียนนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆกันด้วยนะคะค่ะคุณครูก็มีเรื่องที่จะมา ประชาสัมพันธ์กับนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ